ซื้อเซาเมา
สาวเมา เห็นแล้วก็เมา
แม่น
<laughs>
กินแล้วแห้งเมา
เจ้ากลับแต่แต่หายประมาณจักโมง
สี่โมง
สี่โมงบ่
สี่โมงยังบ่ได้
ยามแรงๆสาวลาวไปอาบน้ำไล่คนทุกคนเลย
เป็นพวกค่อยแล้วค่อยพาอาบน้ำเป็นประจ
โอ้อาบน้ำเซรูตลอดเลย
ำแม่น
สาวแรงสาวแรง
ค่อยสิอาบในนอกเอา
อาบน้ำได้ใด
อาบน้ำแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
แม่น มาอาบน้ำกันเอฟซี
นี่
พาลงป่านะ
ปลายังแน่อยู่อยู่เซนี่
โอ้มีลายแนวเลย
มีลายแนว มีปลาสกาง
ปลาดุกปลาคอปลาขี้วัด อย่าแม่ไป
ลอยเป็นปลาเลยลอยเป็นปลาเลย เออเป็นจะได้หนาวบ่
บ่ได้หนาว
บ่ได้หนาวเนาะ
แม่
ก็เมื่อยยางเลยเนาะน้อง
บ่ได้เมื่อย
บ่เมื่อย
มีผู้ชายสามคนหลัง
มี โอ้เอาไปไป เอฟ ซี เนี่ยบ๊ายบาย
สบายดีสาวๆบัดชวน
สบายดีผู้สาวทุกคน
สบายดี
สบายดีเด้อผู้สาวลาวอาบน้ำยำแรงทุกคนเลย มีที่สาวสวยบ้านป่าสี่คนน้องมาสี่คน แต่อายมาสามคน
สามคนก็จัดได้นะ
ฮะอาบได้บ่
สามคนก็จัดได้
โอ้ย
ชื่อยังได้ในผู้เช้าชื่อยัง
ซื้อเซาเมา
สาวเมา เห็นแล้วก็เมา
แม่น กินแล้วแห้งเมา
โอ้เห็นกินแห้งเมา
สาวน้อยชาวแก้
ทองแม่บัวหลวง
คุณนั้นได้ชื่ออะไร
ดีใจนำ
สาวบาบสาวบาบคนนี้เด้ กาบ บาบกาบตรงไอ้น้องกับเบิ่งนี่ไร
เราหาปลา
หาป้าเว็บซี่คอยพาไป
มีปลาลายบ่
แม่น
เมื่อยจากโลกา
เมื่อแล้วก้าดำน้ำมื้อนี้บ่สาวเมา
แม่น
โอ้
สาวเมาสบายดี
เจ้ากลับแต่แต่ให้ประมาณจักโมง
สี่โมง
สี่โมงบ่
สี่โมง
อ๋อทุกคนเลย
เมื่อจากลาลัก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  เมื่อจากโลกาก็ไปตักน้
อ๋อหลังจากไปตักน้ำแล้วก็อาบน้
ำเมื่ออาบน้ำก็เข้าเมือง
ใช้สีลงทางไหนนี่สีรถนี่
เออโดดเลย
รถโคนี่บ่
ำไกลดีเนาะฮอดหนึ่งหลักเนาะ
ว้า
ฮอดหนึ่งกิโล
บันได
อ้าวผู้ใดบ่เคยย่างคือชื่อเจ้านี่บ่ได้เด้
สบายดีนี่อยู่พี่
ยังบ่ได้
ยามแรงๆสาวลาวไปอาบน้ำไล่คนทุกคนเลย
เขาหัวแล้วอีหยัง
ทนายที่
เจ้า
ข่อยข่อยย่างแบบอายบุญตาย่างจังมันเมื่อยคักเนาะ
ชี
ไปแบบไปไวกว่านี้บ่ได้บ่
ลองดูลอง
จะโดดก่อน เดี๋ยวตำลัง
ไปปิด กระต่าย
บ่เขาจับนะไป
บอกคนโดดแล้ว
โดดโดดใส่โดดครัวอีก
แม่น
เอาแล้วอยู่ดีอย่าก็โดดครัว
เอา เบาใส่บอกว่าบ่มีคู่เด้
บ่มีคู่ ก็เลยต้นที่ครัว
แม่นว่าโตหน้ายังย่างอยู่น่ะ
โอ้โห
โดดโดด
มวนมวนมวนอาบน้ำยังแรงทุกคน มีสาวลาวผ่าอาบน้ำมื้อนี้ทุกคนเลย
อยากไปอาบแบบนี้ตอนเป็นเด็กเคยอาบ
มีสี่คนมาอาบน้ำเด้อ
นี่
แต่
สาวลาวเอิ้นว่าเอิ้น เอฟซีนี่เด้อ
บ่อยโอ้
มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี มาอาบน้ำนำกันเด้ออาบ
มาเด้อ
นี่
น้ำเซลูน
สาวเกตเอิ้น เอฟ ซี นี่
เอฟ ซี มาอาบน้ำนำกันเด้อเดี๋ยวค่อยพาไป
นี่ นำนำปิงลายบ่
ลาย
โดย
โอ้โห ปิงลายทุกคนเลย
แต่ว่าคือสีจะไป
ใหญ่เด้อ เป็นพวกค่อยแล้วค่อยพาอาบน้ำเป็นประจำ
โอ้อาน้ำเซรูตลอดเลย
แม่น
เดี๋ยวมาเด้อเด้อเลย
สาวแรงสาวแรง
ค่อยสิอาบในนอกเอา
<laughs> ยังไหนเนาะนะ
ว่าสิ
ยังสิ
โอ้โห
ฮะสาวเมา
โอ้ย
อาน้ำได้ใด
อาบน้ำแบบธรรมชาติเลยนะ
ธรรมศาสตร์เลย
แม่น สิล้างในทุกห้องเลย
<laughs>
ล้างงังล้างงัง
ล้างมันแตงกวา
มีบ่เจ้ากะ
ก็มีมาสามคน
เจ้าพูกอยู่ไส
ก็ปลูกไว้อยู่นั่นเลย
เออ
อ่ะแล้วแหละยังจะกระโดดแล้วบ่นั่นนะ
คอยนะคอยสิเข้าเมืองอีกแล้วนะ
สิฮอดเลยเนาะตอนนี้เนาะ ฮอดน้ำแล้วทุกคนเลย สบายดีอาจารย์มวยก่อนเนี่ยสมา
สบายดีอาจารย์มวย
สบายดีเด้ออาจารย์น้องรัก
ยังเจ้าเกตเป็นยังเจ้า
ไปยังสองคนไปไปไวแล้ว
บ่ฮู้
จับมือจับแขนเอา
บ่ฮู้
บ่ฮู้ โอ้ โหพี่น้องน้องๆก็จนไปบ่ได้ยามหนึ่งกิโลทุกคนเลย
ลกกาบนมือว่าเจ้าเกต นอน
ตอนนี้ก็ฮอดน้ำที่บอลเฮาอาบแล้วทุกคนเลย เห็นบ่
ใช้ผู้นั้นคือผู้เปลี่ยนเครื่องบาดนี้
สบายดีอ่าคุณใส่สตูดิโอสงสัยไลฟ์
มาบ่เจ้าน่ะ
เป็นไลฟ์ซอง น้องใส่ ในเนี่ยเมียครับ จำเสียงผู้จึงจำ
ผู้สาวสี่คนนี่ผู้ใดโสดยกมือมา นี่ <laughs> โอ้ยมีแต่สาวเมาเนาะบ่โสดเนาะ
สาวเมาไม่พูดแล้วบ่
<laughs>
พัวพัวพัวอยู่อยู่นั่นเด้
อยู่ไส จะเห็นแท้บ่ จะเห็นแท้บ่บ่พัวบ่พัวอยู่นี่
กลายเป็นเป็นพื้น
สาวเมาเอซีว่าว่าสาวเมาว่ายน้ำให้ให้เบิ่งแน่
จักหน่อย
จะได้ก้อนบ่
แม่น
โอ้จะน้อยกันเด้อ
เจ้าเวลาใครเว้าน้ำเว้าน้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เวลาใครว่ายน้ำนะเจ้าเว้าเป็นปลาบ่ได้เด้
<laughs>
สอน งงเยอะ
สาวเมาเมื่อนี้คือบ่เห็นก้อนหินถูแขนขาล่ะ
ยังยัง
จะน้อยบ่ โอ้ยามแรงๆทุกคน สาวลาวอาบน้ำสุดยอดม่วนหลาย หลังจากสาวลาวอาบน้ำแล้วเฮาก็สิอาบอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีขนาดนี้เลยโอ้ยตะเวนตะเวนส่องตาทุกคนเลย มันอาจจะมัวๆในสักหน่อยเนี่ย ตะเวนตกดินงามหลาย เขตชนบท เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราใจหน่อยเด้อ
โอ้
เพื่อเป็นการสนับสนุนและก็ให้กำลังใจนะทุกคน
สาวเมาอยู่ไสจะว่าว่าปิ้งปิ้งลาย
ย่านนะ
อยู่นี่บ่
ย่านพี่ผู้ชายนะ
โอ้ บ่าวบุญตาสาวงามเท่เนาะครับแม่นครับสาวงามเด้อ สาวบ้านป่าเด้อสาวลาวเผ่ามังกอง อาบน้ำตะเวนตกดินทุกคนเลย โอ้สุดยอดเลยทุกคน สาวเมา เอฟ ซี ว่าว่าระวังเคเด้อ
ใช่นะ
ระวังแคเด้อเพิ่นว่า
บอนะ
บ่มีบ่ มีแต่ปิ้ง โอ้มีแต่ปิ้งครับ
ทุกคน
แม่น้ำยังครับอ๋อเซลูเซลูเด้อลองสู่เซละนอง
Hello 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 ทุกคน
บ้านเกิดเมืองนอนบอมตายเองพี่น้องเอ้ยอันนี้ละ ข้าเจ้าดาดำรงชีวิตอาบน้ำอาบไหนพี่น้องการใช้ชีวิตยามแรงๆทุกคน
แม่นบรรยากาศดีดี ยามแลงๆบรรยากาศดีดีเบิ่งวิวตะเวนตกดินทุกคน
โอเคบ้าวะ เกิดอย่างวะ
มาเบิ่งสาวๆ
ไม่ได้ อยากอยากเป็นอย่างคนนั้นได้นะ
คิว
อยากได้เมียสักคนกลับมาหาเลยเด้อมีแต่สาวโสด
ทักทายสบายดีเด้อสบายดีเอาคอมเมนต์บ่ขึ้นนะทุกคนเป็นอะไร เป็นอะไรคอมเมนต์บ่
โอ้หลังจากเอาสบู่แพบแล้วก็เอาก้อนหินบ่ ใส่บ่สะเมา
เป็นอะไรทุกคน
แม่น ให้ข้าวเด้
ให้ข้าว
เอาแล้วชาวเจ้านะ
โอ้ทูไปแล้วข้าวไปเลย
คอมเมนต์บ่ขึ้นเลย
ผู้บ่าวสอบไล่เนาะ ผู้บ่าวมักเนาะ
การอาบน้ำของสาวๆจะไปเทื่อละขั้นตอนได้ บิดถูตีนก้อนถูเล็บมือก่อนได้
อืม
แฟบใส่อย่างถู
คอมเมนต์บ่ขึ้นเลยทุกคน
มันฮอดขั้นตอนก้อนหินฮะ
อืม
ไอ้หยัง
มาได้มาได้มาอาบน้ำกันเด้อ
เตะเลยค่ะตรงงานอันกูพรังไปให้เลย มากันหาบอดอัน
คอมเมนต์ทักทายได้ทุกคนเด้อเนี่ยเอ้าคอมเมนต์ขึ้น
แมนครับคนโสดครับ
เจ็ดเจ็ดร้อยแล้วนะ
สามร้อย สวัสดีครับผมสบายดีเด้อ
เอ้ยน้ำไหลจัดๆเลยไปแต่อาบเถอะ
บ่าวตาขดองซาลาเท่าไดครับ
สาวลาวห้าห้ามาโหลดมาเอาโหลด
อ่าบางคนก็สามสิบบางคนห้าสิบล้านนะครับ แล้วแต่เขา
มาเอาได้มาเอาได้
ถือกันเองนะครับ
มักคนใดเนาะสี่คนโสดบ่ได้เด้อ
เดี๋ยวปันการเนี่ยรัก
คือว่าโมเจนเจอเรา
เดี๋ยวแกเดี๋ยวแก แล้วมันเจ้าเมียนอันนี้เอ๊ะข้ามมันไหนกูดู
อ่าอยู่แข่งใดครับ
อยู่แบบบัตรใบไม่ลดมัน เน็ตเลย
อยู่แข่งใด
สารวัน
แอวคือเรา บ้าระเบิดเริ่มแอวคือเรา
อยู่แข่งสารวัตร โอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีเด้อสบายดีทุกหมองทุกบอลที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เป็นจังไดเนาะคือเงียบกริบแท้
เอฟ ซี ถามว่า ฮักบ่าวพอห้างบ่
หักอยู่
ฮักเด้อ
อย่ายืนเถอะคอยหน้าเม่นหน้า
ไป
โอ้โหเจ้าฮักแต่ก็จะว่าอย่ายืนแม่ชนะคอยแม่มันแม่นหน้าจนลามยังบ่เบิดหน้า
เลยไปกันหนักค่ะ
บ่นักหน้าจะไม่ได้ถืออย่างหน้าจะยืน
อ๋อลูกตกใจเลยนะ
จะบ่โอ้โห หลับบายแล้วแกกินอะไรเยอะ เยอะ
ดูให้เราแก้ถูกโจ อีทางละเยอะ ฟังละเยอะไร
ดังเอา
เดี๋ยวข้ามเรือเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวขี่เรือข้ามไปครับบ่าวโอ้ยมาโลดมาโลด มาได้มาได้ มาโลดเด้อ บรรยากาศยามแลงๆทุกคนเด้อ มาเบิ่งวิถีชาวลาว
งาน ลาลา งานเกี้ยนพานักเจ็ด ไล่เงี้ยมากัน ให้บุญสวงแก หวาเทเออเออ
โดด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 ใส่เนาะโดดน้ำบ่ พุ่นโดดน้ำ พี่กระโดดแล้ว ค่อยอยาก ค่อยอยากไปเซโน อยู่ห้าห้า ดีเลยบ้านเบาใส่อยู่เซโน บ้านเบาใส่อยู่เซโนพอดี เจ้าไปเซโนกับมาเล่นน้ำเบาใส่เลย ไปก็อยู่เซโนคือกันเด้อ
จ้า
ไฮ
โอ
ครับเบาใส่
้
ดีบ่เอ้ยบ่ว่าติเสียงหัว
เป็นไง
ม่วน
เย็นบ่
เย็น
ม่วน
ม่วนคัก
โอ้โห มีปลาหลายบ่จุดนี้บ่
แม่น
เอิ้นผู้บ่าวนี่ดู
มาเอิญมา
เอิ้นมาเอิ้น
มาเอานำกันเอฟซี
นี่
พาลงป่านะ
เออ จะหน่อยจะหน่อยจะเอาจะเอาปลาเลยบ่
แม่น
ปลายังแน่อยู่อยู่เซนี่
โอ้มีลายแนวแล้ว
มีลายแนว มีปลาสกาง
ปลาดุกปลาคอปลาขี้วัด
โอ้ มวนมวนเย็นเนาะ
เย็น
เย็นสบายทุกคนเลย
อากาศยามแรงๆเนาะ
แม่น เย็นสดชื่นเลย
อืม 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 ว้าว ว้าวมีเกิด ไม่เลย มันจะเป็นไปได้เลย
No.
นี่เหรอมันคืออยู่ กำลังเฮือนเรื่องอะไรจริง
สุดยอดพี่น้องยามลงแรงสาราอาบน้ำทุกคนเลย
ป่าที่นอกน้ำหมด ป่าอยู่
เห็นแล้ว
ป่านอกน้ำหมดแล้ว
ว้าว
อ้าวพระเจ้า น้ำไม่ถึง
ปลาปลาปลาสาวเมา น้องเมา ปลาไล่ปลาไล่
ฮะ
ปลาปลา
เอาปลาบ่
เออ
เออลงหาให้
อืม
เอาปลาแบบใดเอาปลา
ปลายังก็ได้มาเลย
น้ำช่วยที่ดินที่ดิน
หาบ่ได้แล้ว
มันเสียสูง เราชื่อเนาะ
โอ้ยเนาะ เบิ่งน้ำลายออกบ่ใช่
แน่แน่ ไข่แนมมันแน่
ยวดล่ะ
กูย่านมันเห็น นั่นเลย ชื่อ
เขาจะจะพิงไฟแต่พยายามหนาวจะพิงไฟแล้วมัน หาอยู่กลาง เขาจะจะดังไฟมันเป็นอากาศดีเขาจะมาอาบน้ำ อาบเองในช่วงหน้าหนาว
ตอนนี้ก็คือให้ผู้ผู้สาวอาบน้ำก่อนนะหลังจากผู้สาวแล้วก็ผู้ชายอีกอาบพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าก็มาหลายๆคนพี่น้องผู้ หลายคนอยู่สิอาบน้ำ
เร่งรถหาหน่อยรถโตไว้รถเฮา เร่งรถถึงที่ไหนถึงชุดชุดรถ
ตาเว้นลับตาพี่น้องเอ้ยโอ้ยบรรยากาศยามแลงทุกคน
ว่าที่นี่เรา
อาบอยู่ที่อาบอยู่ที่ไหน
น้ำ แม่น้ำบ่เราน้ำมันก็ไหลไปทางนั้นแต่ว่าทางนั้นทางนี้เขาจะจับลูกมันก็ไหลไปทางนั้นทางนี้แล้วก็ เพราะว่ามันเป็นสงครามเก่า เห็นแบบคนนั่งเก่าสบายใจ อันนี้ก็คือจะเห็น เป็นมาคนเด้อ
ไอ้มาก้ม
เป็นมาคน
ตัวไปครับ
โอ้คนหลายเลยทุกคนมื้อนี้สาวลาวอาบน้ำ
มีผู้สาวงามบอกพี่ครับ
งามทุกคนเลย
งามทุกคนเลย
สาวมันจะน้อย
อ่าบ้านบ่าวบุญตาแม่นครับ บ้านบ่าวบุญตา เรามาแล้วก็ยื่นกันไหลเลยนะครับ การสนับสนุนการให้กำลังใจใจ มันไม่ดี การแนะนำ
จับเลยบ่ปลาน่ะ
บ่ทันได้จับ
อ๋อ
ไปแล้ว
ฮะ
ระวังปิง
ปลายัง
บอกพ่อ
โอ้โห เอามาค่อยตัวหนึ่งเลยเด้อ
พ่อน้ามันไวไว
<laughs> โอ้ยเป็นยังไง ตอนแรกก็สิไปซ่อนปลาตัวนี้ละมีปลาลาทุกคนเลย
ทุ่มแล้วยังบ่มีอันน่ะยุง ยังบ่มืดดี มืดแล้วเด้อมันมืดแล้ว มันมืดแล้วนะจะตกแจ้งหมดเลย
บ่ล้างใส่บักเงือก
เออเออเฮ็ดดูเฮ็ดดู เฮ็ดดูเฮ็ดกุ้งดู
เห็นไหมให้แม่มาปุ้มแน่
บ่นะ
เออ เดี๋ยวก็สิฮับเลยทีนี้นะ
เห็นปลาลอยล่อง
โอ้ยกินค่อยอันนี้ก็ได้
เออชาวเกตแห่งดึก กองพังเด้อ
เดี๋ยวใส่
เออว่า
เอาเอานวดให้แน่
เอานวด อย่างวะ
ไปนวด
แป้งนวด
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 ไปไป
นวดที่ไหนวะ
บ้านะ
มือบ่ว่าง
ไปไปนวดนะ
มือบ่ว่าง เบิ่งว่าละกุมละกำอยู่นี่
โดนกิป้าครับ คนมาคอย
จืดเกินไป มีขวอีกแม่นจะผ่าน
โอ้ย
ระวังปีงเขาเด้อ อ่า
เอา
มา
แข่งลังเบิ้งเอาสองคนเอาผู้ได้ผู้ได้ลอยไว
โอ้ยบ่ไหวค่อย
บ่ไหว
แข่งก็ได้
อีหยังกันแล้วล่ะ พุทโต
จังได้เชเกต จังได้
อะไรอยู่ในเสาสะพานบ่มีหยังครับ
ลองไป
บ่มี มีแต่สาวๆอาบน้ำ น้องๆน่ารักมากขอบคุณหลายๆ โอ้น้ำพัดเกลือเขาแล้ว
นี่สาวเมากับสิแล้วแล้วอาบน้ำทุกคนเลย
คุยยังไง คุยยังไง มาติดต่อเบาชัยเลยเฟซบุ๊กชัย ชนบท ชัยชนบท เฮ้ยนอนเหรอ
อย่าแม่ไป
เป็นยังอะไรนะ
มาไปอาบน้ำ
เป็นปลาลอยลอง
ลอยเป็นปลาเลยลอยเป็นปลาเลยเออ
เงือก เออ ลอยดู อ่าโจ เป็นตาเย็นนี่หลี อ่าผมทักไปทางใน จะคือชั้น
ผู้สาว ไปใส่ในหมู่หมู่น้องอีกอีกผู้หนึงนะไปใส่เบิดไปใส่
หาอีกผู้หนึ่งอาบน้ำ
ไปแล้ว โอ้ ไปสี่คนบัดตอนกลับสามคนจักไปใส่อีกคนหนึ่งทุกคนเลย เอาน้อง บ๊ายบาย เอฟ ซี นะ หยุดก่อนก่อน อะไรปิดคลิปไปเลย หยุดไว้เลย มาปิดคลิปเลย เป็นยังไงหนาวบ่
บ่ได้หนาว
บ่ได้หนาวเนาะ
แม่
ก็เมื่อยยางเลยเนาะน้อง
บ่ได้เมื่อย
บ่เมื่อย
มีผู้ชายสามคนข้างหลัง
มีโอ้ เอาบ๊ายบาย เอฟ ซี นะ บ๊ายบายบ๊ายบายแน่น้อง
เอฟซี บ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับบ้านแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดย
กลับแล้วกลับแล้วทุกคนกลับบ้านเลยเด้อจ้า
เอตีกูนะกู